มีนาว สวัสดีจ้าทุกคนเจอกับโมอีกแล้วนะคะกับช่องมีนาวค่ะวันนี้พาทุกคนมาแซ่บๆนะคะวันนี้เป็นตำซั่วแซลมอนนะคะน่ากินมากข้างหลังอาจจะดูรกๆหน่อยนะคะแล้วก็มีคุณยายนั่งเฝ้าอยู่นะคะ มาจ้าทีเนี้ย มาแซ่บๆด้วยกันจ้า ท่ามกลางฝนตก อร่อยเหมือนเดิมจ้ะ ทำตั้มเนวไหมล่ะ วันนี้ถ่ายเองคนเดียวอีกแล้วนะคะทุกคนเพราะว่านิวไม่อยู่นะ แซลมอนชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคน ส่วนกับเส้นขนมจีน อ้ำเลยเนาะ อืม บุงลวก กินท่ามกลางฝนตกพึมพำพึมพำ คำใหญ่ๆจ้ะ อืม โอ้ย เส้นยาวๆแบบนี้ อืม อร่อยมาก อร่อยพี่จุง เผ็ดแล้วเด้อ อืม มาทุกคน มาแซ่บๆน้ำกัน แซ่บเด้ ส้มตำรอบดึก <coughs> เอาแทชชู่กับ พี่หมูนั่งรอแม่อยู่ตรงนี้ แซ่บหลาย ตำซั่ว กินเท่าไหร่ก็ไม่เคยเบื่อนะ เอาจริง สายแซ่บสายยั่ว กินกับชะอม ท้องแซลมอน นิวชอบมากเลยนั้นน่ะ แต่เสียเสียดายเลยไม่อยู่ กินคนเดียวเลย คำใหญ่ๆ โอ้ย อืม มันละมุนตุ้นมาก นี่โมถ่ายเองนะ ภาพอาจจะอาจจะมืดอาจจะ ไม่ค่อยคมชัดเหมือนนิวหรือเปล่าไม่รู้นะ ตาไม่ค่อยดี เมื่อก่อนอะ ตอนสมัยวัยรุ่นอะนี่โมก็ยังไม่แก่นะก็รู้สึกว่าไม่แก่นะแต่ทำไมเริ่มมองไม่อะไรไม่ค่อยเห็นแบบว่า จากระยะแบบระยะไกลๆอะเห็นได้ชัด มันจะเบลอๆ เดี๋ยวนี้แต่ไม่มากแต่ว่า ถ้าไกลๆระยะแบบ ประมาณแบบสามเมตรไปอะ เริ่มลางแหละ อืมตัวหนังสือก็ จากที่แบบเป็นตัวตัวก็จะเป็นเบอร์เบอร์จะอ่านไม่ออกอืม แต่โมไม่ได้ยังไม่ได้มีแผนว่าจะไปตัดแว่นนะเพราะว่าคิดว่า มันยังไม่หนักหนา หรือว่ามันหนักหนาแล้ววะ แต่บางคนมองเห็นเพื่อนอะ แบบใส่แว่นแบบ โห โมลองใส่อะคือค่าสายตาเขาอะตั้งแต่แบบแว่นหนาๆเลยโหเวียนหัวมาก ไม่ไหว แต่โมอาจจะอยู่ในระยะแบบระยะไม่ไม่ไม่ได้หนักขนาดนั้น แต่ว่า ถ้าอย่างที่บอกอะประมาณ สามสี่ เมตรไปอะเริ่มลางแล้ว ต้องแบบเพ่งๆหน่อย ใช่ไหมคะ อืมอร่อย อืม มะนาวหน่อยมะนาวหน่อย เออมันบังแสงนี่หว่า มันอาจจะมืดๆหน่อยนะทุกคนมองมองไม่เห็นนะ อืม นัว แซลมอนครึ่งโลนะวันนี้ เอ้ยไม่ใช่ดิ สองร้อยห้าสิบกรัม น่าจะห้าขีด เพราะว่าถ้าโลนึงอ่ะไม่ไหวกินคนเดียว เขาบอกว่าช่วงนี้พายุเข้าใช่ไหมคะ พายุเปรูอะไรสักอย่าง ที่มันเข้ารู้สึกว่าจะเข้าสามสิบจังหวัดในประเทศไทยเราเนาะอืมพายุชื่อพายุเปรูปะไม่แน่ใจเหมือนกัน อะไรรูรูเนี่ยแหละ แล้วก็กรุงเทพก็ฝนตกแทบทุกวันอืมเครื่องแน่นมาก อืมมะนาว ตื่นดิ ตื่นดีแล้วสักพักก็จะง่วง โมอ่ะเป็นคนนอนหลับง่ายมากนะถ้าง่วงก็คือป๊อกเลย แต่นิวจะเป็นคนหลับยากมาก ใครเป็นคนหลับยากนี่ น่าเห็นใจมากๆเลยนะคือแบบอะไรนิดอะไรหน่อยก็ตื่นสะดุ้งอะไรแบบเนี้ย แต่โมจะเป็นคนหลับง่ายตื่นก็ตื่นง่ายนะไม่ได้แบบเป็นคนตื่นยาก ถ้าง่วงนี่คือถึงหมอนคือป๊อก อร่อยมากคน สีสัน นอนหลับแล้ววันเนี้ย ได้กินของแซ่บ ผู้หญิงคนนี้มันก็นั่งเฝ้านอนเฝ้าแซ่บมากเลยทุกคน ไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ถ้าใครชอบคลิปแซ่บๆแบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ให้โมกดแชร์ด้วยนะคะ กับช่อง ช่องอะไรช่องมีนาวค่ะบ๊ายบายวันนี้ไปแล้วนะคะ กินอิ่มหลับฝันดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย